ดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิก
สามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน แล้วเราจะมีละครใหม่ๆมาให้ดูมากกว่าใครๆ วิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับ แค่กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่คำอธิบายใต้คลิปสำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่ชายเสี่ยวอูที่มาจากโลกอื่น พร้อมกับพลังพิเศษและความสามารถในการกลืนกินวงแหวนวิญญาณ เรื่องราวจะเริ่มต้นตั้งแต่แม่เสี่ยวอูยังไม่ตาย มาดูกันว่าพี่ชายเสี่ยวอูจะทรงพลังแค่ไหนและเมื่อเจอกับถังซานเรื่องราวจะเป็นยังไง มาติดตามกันได้นะครับสำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง 3 ช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงเช้า 8 นาฬิกา ช่วงเที่ยง 12 นาฬิกา 15 นาทีและช่วงเย็น 18 นาฬิกานะครับสำหรับวันอาทิตย์กับวันจันทร์ เราจะลง 2 ช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือตอนเช้า 8 นาฬิกา ตอนเที่ยง 12 นาฬิกา 15 นาทีเรามารับชมตอนต่อไปกันเลยนะครับ ข้างๆเสี่ยวจูดาบปีศาจและดาบน้ำแข็งก็ปรากฏตัวพร้อมกันโจมตีไปข้างหน้าด้วยแสงแห่งเทพเจ้า แม้ว่าเทพเจ้าพระอาทิตย์สีดำจะตอบสนองอย่างรวดเร็ว แต่เขาก็ถอยกลับอย่างรวดเร็วเช่นกัน เทพเจ้าพระอาทิตย์สีดำคำรามรอบตัวเขา พระอาทิตย์สีดำนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้น ก่อตัวขึ้นอย่างบ้าคลั่งสกัดกั้นการโจมตีของเสี่ยวจู ดวงตาของเสี่ยวจูก็เปล่งประกายและเขาก็ฟันดาบลงไป จากดาบที่ดำสนิทของเขากลายเป็นสีทองปล่อยแสงอันลุกโชน ฟันทั้งในแนวนอนและแนวตั้ง ทำลายดวงอาทิตย์สีดำจำนวนมากมาย สังหาร เสี่ยวจูตะโกนในขณะที่ดวงตาของเขาเบิกกว้างด้วยความโกรธ และพลังโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดก็ระเบิดออกมา เทพเจ้าพระอาทิตย์สีดำตะโกนลั่นและบ้าคลั่งไปด้วย เบื้องหน้าของเขามีอักษรโบราณนับไม่ถ้วน และด้านหลังก็มีพระอาทิตย์สาดส่องแสงพระอาทิตย์สีดำที่ร่างของเขาสร้างขึ้นมาปรากฏขึ้น บดบังดาบปีศาจของเสี่ยวโจ มีเสียงดังเกิดขึ้น เมื่อทั้งสองปะทะกัน พระอาทิตย์สีดำก็สั่นสะเทือนและพลังที่ไม่มีที่สิ้นสุด ก็กลายเป็นเปลวไฟสีดำที่ลุกโชน โอบล้อมเสี่ยวโจ เสี่ยวโจตะโกน มือซ้ายและขวา ปล่อยพลังงานในเวลาเดียวกันพลังนั้นไม่มีที่สิ้นสุด พลังของเทพน้ำแข็ง และพลังของเทพปีศาจถูกแปลงเป็นกระแสหยินและหยางเปลวไฟถูกกระจายและเขาก็ฟาดเข้าไปใกล้เทพเจ้าพระอาทิตย์สีดำ ใบมีดอันคมกริบและพลังศักดิ์สิทธิ์อันไร้ขอบเขตพุ่งเข้าใส่ในเวลาเดียวกันกลายเป็นสายฟ้าที่ทำลายล้าง พร้อมด้วยสายฟ้าขนาดใหญ่ที่พุ่งเข้าใส่ด้านหน้า มีเสียงดังเกิดขึ้น เทพเจ้าพระอาทิตย์สีดำกระอักเลือดออกมาและถอยกลับอย่างรวดเร็วภายใต้อำนาจอันครอบงำนี้เขาก็ได้รับความสูญเสียครั้งใหญ่เช่นกันการพบกันบนเส้นทางของผู้กล้าชัยชนะเท่านั้นที่สามารถทำให้อยู่รอดได้เสี่ยวจูตระหนักในเรื่องนี้ดีเพราะฉะนั้นมีเพียงชัยชนะในการต่อสู้นี้เท่านั้นที่จะทำลายทางตันและหาทางออกให้กับเขาได้ด้วยความคิดเช่นนี้เท่านั้นที่ทำให้เสี่ยวจูกล้าหาญมากขึ้นในขณะนี้เทพพระอาทิตย์สีดำกับร่าถอยข้างกายของเสี่ยวจูดาบน้ำแข็งได้พุ่งออกมาร่างกายเป็นลุงศักดิ์สิทธิ์แทงทะลุไหล่ของเทพเจ้าพระอาทิตย์สีดำและซึมซาบเข้าไปในเลือดของเทพเจ้า เทพเจ้าพระอาทิตย์สีดำตะโกนออกมาด้วยความโกรธเขาทรงพลังมากแต่ถูกเสี่ยวจูที่เขามองเหมือนหิ่งห้อยแทงเข้าที่ตัวของเขาเขาจะไม่โกรธจัดได้อย่างไร เขาตระหนักว่าสถานการณ์นี้จะต้องพลิกกลับและผลลัพธ์จะต้องออกมาไม่อาจจินตนาการได้ร่างกายของเขาทั้งหมดเรืองแสงเปลวไฟลุกโชนและลมหายใจที่แรงที่สุดก็ประทุขึ้นท้องฟ้าสีดำครับไร้ขอบเขตโอบล้อมเขาไว้ต่อสู้กับเสี่ยวจูอย่างเด็ดเดี่ยวและมันเป็นเพียงชั่วครู่เขาก้าวไปข้างหน้าและโจมตีใส่เสี่ยวจูทำให้ตอนนี้เสี่ยวจูต้องเผชิญกับวิกฤตดวงตาของเสี่ยวจูจ้องมองอย่างจ้องจับใจราวกับเงาไม่ยอมให้เขาออกจากระยะนี้ไปได้การเคลื่อนย้ายในพริบตาถูกใช้เต็มที่พลังเทพเจ้าทั้งสองคนระเบิดออกมาพร้อมกันพัฒนาพลังหยินและหยางทั้งสองพลังระเบิดพลังโจมตีที่ทรงพลังที่สุดออกมาปะทะกัน มีเสียงระเบิดดังขึ้นจู่ๆพลังหยินและพลังหยางสองพลังก็พุ่งทะยานขึ้นในที่สุดก็กระแทกท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงอาทิตย์สีดำและฟันเข้าหากันราวกับมีดสวรรค์สองเล่มชายชุดดำถือดวงอาทิตย์สีดำซึ่งเป็นร่างกายของเขาอักษรโบราณสีดำเปรียบเสมือนระลอกคลื่นที่แผ่ขยายอย่างรวดเร็วใบไม้ที่สับสนวุ่นวายเหี่ยวเฉาและประกายไฟสาดกระจายไปทั่วเขาร้องคำรามโดยใช้พลังเหนือธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ของเขาและร่างกายทั้งหมดของเขาก็ลุกเป็นไฟ เขากำลังจะตายเขากำลังต่อสู้จนตายไปลงนรกซะเสี่ยวจูตะโกนพลางกับเคลื่อนตัวไปข้างหน้าพลังอะไรขีดจำกัดปะทะกันพลังงานหยินและพลังงานหยางผสานเข้าด้วยกันพลังโกลาหลเล็กน้อยถูกปลดปล่อยออกมาพลังโจมตีพุ่งทะยานไปข้างหน้านี่คือการโจมตีที่รุนแรงที่สุดของเทคนิคนี้ มีเสียงระเบิดดังขึ้นชายผู้นั้นไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้ดาบปีศาจของเสี่ยวโจฟาดเข้าที่แขนของเขาร่างกายของเขารู้สึกตกตะลึงแสงอาทิตย์มืดมิดเบื้องหน้าหดลงเล็กน้อยมือของเขาระเบิดออกและบาดแผลเริ่มที่จะรุกราม กระดูกในครึ่งร่างของเขาหักหมดและมีเลือดออกนี่คือพลังของดาบปีศาจพลังโจมตีของมันที่ไม่มีใครเทียบได้ในโลกนี้ ชายชุดดำกระเด็นออกไปกระอักเป็นเลือดออกมาเต็มมุมปากเขาตั้งสติได้ดวงตาของเขาดูน่าสะพรึงกลัวทันใดนั้นเขาก็เงยหน้าขึ้นและพูดว่า เจ้าจะต้องตาย เขาละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างและมองว่ามันเป็นการต่อสู้เพื่อความเป็นความตาย เคลื่อนที่ไปบนท้องฟ้า เผาไหม้ ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตามและในชั่วขณะหนึ่ง ลำแสงที่ลุกเป็นไฟก็ตกลงมาจากท้องฟ้า ดวงอาทิตย์บนท้องฟ้าสาดแสงเทพเจ้าลงมา และชายในชุดดำดูเหมือนจะกลมกลืนไปกับแสงบนท้องฟ้า เหยียบย่ำไปพร้อมกับกองไฟและทุกตารางนิ้วของเนื้อและเลือด ก็พุ่งกระจายไปในเปลวไฟของเทพเจ้า ไปลงนรกซะ นี่เป็นเทคนิคต้องห้าม เขาจะต้องเสียสละตัวเอง สื่อสารกับท้องฟ้า ยืมพลังอำนาจสูงสุดและทำลายคู่ต่อสู้ของเขา ในขณะนี้การเคลื่อนย้ายในพริบตาของเสี่ยวจูแสดงพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด โดยเปลี่ยนเป็นกระแสแสงโจมตีไปรอบๆตัวชายคนนี้ เทพเจ้าแห่งพระอาทิตย์สีดำเปล่งประกายด้วยเปลวไฟ ภูเขาเบื้องล่างกลายเป็นเถ้าถ่านที่ถูกเผาไหม้โดยตรง ส่วนทะเลสาบส่วนใหญ่ก็หายไปอย่างรวดเร็วและเหือดแห้งไป ในสถานที่แห่งนี้เมฆหมอกเต็มไปด้วยควันไฟ แสงศักดิ์สิทธิ์พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าและดวงอาทิตย์ดูเหมือนจะมืดมน เมื่อรวมกับเทพเจ้าพระอาทิตย์สีดำ เขาก็ระเบิดพลังที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดออกมา มีเสียงระเบิดดังขึ้นเสี่ยวจูไม่ลังเลที่จะแสดงพลังเหนือธรรมชาติที่แข็งแกร่งที่สุดของเขา และในขณะที่ทั้งสองรีบเร่งเข้าใกล้ที่สุด ดาบปีศาจก็ฟันออกไป น้ำแข็งไร้ขอบเขตกำลังเปล่งประกาย อักษรโบราณแตกออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย และกลายเป็นคัมภีร์จารึกความว่างเปล่าจากนั้น ก่อตัวเป็นโลกน้ำแข็งและห่อหุ้มเทพเจ้าพระอาทิตย์สีดำ อะไรนะ เทพเจ้าพระอาทิตย์สีดำตะโกน เขาโดนตัวอักษรโบราณในระดับสูงสุดเข้าโจมตีห่อหุ้มไว้ด้วยพลังนั้น เขาแก่ชราลงอย่างรวดเร็วร่างกายกำลังเหือดแห้ง พลังวิญญาณและพลังจิตวิญญาณกำลังไหลเวียนอย่างรุนแรง ในขณะนี้เปลวไฟแห่งพระอาทิตย์บนท้องฟ้าได้เผาไหม้ตัวเขาเอง ผิวหนังของเขาแห้งแตก ร่างกายของเขาพังทลายไปครึ่งหนึ่งและผมของเขาก็กลายเป็นเถ้าถ่าน ซึ่งเป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก เทพเจ้าพระอาทิตย์สีดำในชุดคลุมสีดำกรีดร้อง เขาไม่คาดคิดว่าผลลัพธ์จะออกมาเช่นนี้ เดิมทีเขาเป็นชายที่มีร่างกายกำยำ แต่ตอนนี้เขาก็กลายเป็นคนแก่ชรามาก ร่างกายของเขาเหือดแห้งและเขาก็ไร้เรี่ยวแรง แน่นอนว่าเสี่ยวจูไม่เสียเวลาเปล่า ยกดาบปีศาจที่เขาถือไว้ในมือ จากนั้นเขาก็พ่นลมหายใจเฮือกใหญ่ ฟันไปที่ชายที่อยู่ตรงหน้า ชายร่างกำยำเทพเจ้าแห่งพระอาทิตย์สีดำ คำรามแม้ว่าศีรษะของเขาจะถูกตัดขาดแล้วก็ตาม แต่ยังคงมีเสียงคำรามที่ทำให้ท้องฟ้าสั่นสะเทือน เสี่ยวจูไม่หยุดเพียงแค่นี้ เขาพุ่งไปข้างหน้า ฟันด้วยดาบปีศาจของเขาผ่าหัวออกเป็นสองท่อน พ่นไฟออกมาเปรี้ยงปร้าง เสี่ยวจูรู้สึกตกใจ หากเขาไม่ได้ตอบโต้เขาคงไม่สามารถฆ่าเทพเจ้าแห่งพระอาทิตย์สีดำได้ เขาเป็นเทพที่ทรงพลังจริงๆในขณะนี้ เสี่ยวจูไม่ได้หยุดเพียงแค่นี้ ร่างกายของเขาทั้งหมดเรืองแสง โดยใช้เทคนิคพระเจ้าได้พุ่งเข้าใส่ด้วยสายฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดจากนั้น ก็ระเบิดหัวที่ถูกตัดขาด จิตวิญญาณดั้งเดิมภายในนั้นได้ถูกทำลายไปแล้วและเสี่ยวโจ ก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะโจมตีและสังหารต่อไปด้วยสายฟ้าเพื่อทำลายจิตวิญญาณที่แตกแยกของเขาและกำจัดปัญหาให้หมดไปตลอดกาลยังไงข้าก็ไม่ยอมตายในฝีมือปีศาจตัวน้อยอย่างเจ้า เทพเจ้าพระอาทิตย์สีดำคำราม ดวงจิตวิญญาณของเขาถูกเผาไหม้อย่างระเบิดและในเวลาเดียวกันร่างกายด้านหลังก็ถูกส่องสว่างด้วยดวงอาทิตย์สีดำจากนั้นก็ประทุขึ้นมาพร้อมกันและพลังเทพเจ้าของเขาก็พุ่งชนท้องฟ้าเหมือนมหาสมุทร เขาระเบิดตัวเองทันใดนั้นท้องฟ้าและผืนดินก็สว่างไสวแสงสว่างจ้าส่องไปทั่วเทือกเขายอดเขาบนพื้นดินละลายหายไปราวกับกระดาษเสี่ยวจูกระอักออกมาเป็นเลือดแม้ว่าเขาจะใช้การเคลื่อนย้ายในพริบตาก็ตามแต่ในช่วงเวลาที่เกิดวิกฤตเขาสามารถหนีออกมาได้อย่างหวุดหวิดและยังคงได้รับผลกระทบเขารีบหนีจากอาณาจักรเทพที่ลงมาถอยกลับไปหลายร้อยลี้แล้วลงไปบนภูเขาร่างกายของเขาเต็มไปด้วยเลือดและเขาก็เกือบจะตาย เทพเจ้านั่นระเบิดตัวเองมันเลวร้ายจริงๆถ้าเสี่ยวโจไม่สามารถหนีออกจากใจกลางพายุได้เขาคงจะตายแน่ๆแม้ว่าเขาจะมีร่างกายอมตะสีทองที่ไม่อาจทำลายได้แต่เขาก็จะได้รับบาดเจ็บสาหัสเช่นกันโดยกระอักเป็นเลือดออกมาทางปากและนอนอยู่บนพื้นแทบจะขยับตัวไม่ได้ เสี่ยวจูค่อยๆลุกขึ้นมาอย่างไม่เต็มใจ และใช้เวลาหลายชั่วโมงและทักษะการกำเนิดชีวิตใหม่ของเขากำลังฟื้นฟูร่างกายของเขาอยู่ตลอดเวลา มันอันตรายจริงๆข้าเกือบตายเสี่ยวจูยืนขึ้นร่างกายที่แข็งแกร่งของเขาเกือบจะสลายไปและเขาก็รอดชีวิตมาได้ด้วยอาการที่บาดเจ็บสาหัสถ้าไม่ใช่เพราะการกำเนิดชีวิตใหม่เขาเกรงว่าเขาคงตายไปนานแล้ว และการทำลายตัวเองของเทพเจ้านั่นมันทรงพลังมากจริงๆตอนนี้เสี่ยวโจได้สังหารเทพเจ้าไปแล้ว9พระองค์ เหนือวิหารอาณาจักรเทพบนท้องฟ้าเทพอสุราและเทพสมุทรมองดูเสี่ยวจูบนพื้นอย่างไม่ใส่ใจตามที่คาดไว้ผู้ที่สืบทอดเทพปีศาจและเทพน้ำแข็งหิมะเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของนักล่า7คนและเทพเจ้าระดับ3 1คนและเทพเจ้าระดับ2 1คนที่ส่งไปต่อสู้ เห็นไหมพวกเขาถูกฆ่าตายจนหมด อาสุราพูดอย่างไม่ใส่ใจ แล้วเจ้าจะทำอะไรสุรา เทพสมุทรถามดูเหมือนว่าการเผชิญหน้ากันแบบตัวต่อตัวจะแก้ปัญหาไม่ได้ถ้าอย่างนั้นพวกเราลงไปจัดการปัญหานี้กันเถอะเพราะถ้ามีเทพตายเยอะเกินไปข้าคงอธิบายเรื่องนี้ไม่ได้เมื่อกลับไปที่อาณาจักรเทพ เทพอาสุราพูดอย่างแผ่วเบา ว่าแต่ว่าถังซานก็อยู่ในโลกนั้นด้วย เราแค่บังเอิญไปพบเขางั้นเหรอ ขณะนั้นเทพสมุทรกล่าวอย่างใจเย็นว่า ถังซานมีความสัมพันธ์ที่ดีมากกับเมล็ดพันธุ์ปีศาจถ้าเราฆ่าเมล็ดพันธุ์ปีศาจข้าเกรงว่ามิตรภาพและความยุติธรรมจะต้องมีทางเลือกนี่เป็นการทดสอบครั้งสุดท้ายที่ข้าจะมอบให้เขาเทพอสุราพูดในเวลานี้วิหารเทพที่อยู่บนท้องฟ้าก็ค่อยๆลงมามันสร้างความกดดันให้กับผู้คนที่อยู่บนพื้นดิน ผู้คนที่อยู่บนพื้นดินเงยหน้าขึ้นมองและพูดด้วยความประหลาดใจว่านั่นคืออะไรนะนั่นพระเจ้าใช่หรือไม่เทพเจ้ากำลังลงมาจริงๆวิหารเทพก็กำลังลงมาเรื่อยๆแล้วร่างของเทพเจ้าต่างๆที่มีแสงเทพเจ้าเจิดจ้าก็ลงมาสู่พื้นดินเรื่อยๆ เทพเจ้ามาถึงโลกนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ พระเจ้าทำไมทวีปโต้หรอของเราถึงมีเทพเจ้ามากมายขนาดนี้วิหารเทพได้ลงมาสู่บนพื้นทับยอดเขาโดยตรงและพลังอันไม่มีที่สิ้นสุดก็ระเบิดออกมาอย่างกระทันหัน วิหารเทพตั้งอยู่บนทวีปโต้หลัวมันเหมือนกับยานอวกาศ เหล่าเทพเบื้องบนเดินลงมาทีละองค์ปรากฏให้ทุกคนเห็นถึงสายตา ทหารของเฉียเปิงยืนนิ่งอยู่กับที่ถังซานและคนอื่นๆก็มองดูสิ่งนี้ด้วยความประหลาดใจและในขณะนี้เทพสมุทรและเทพอสุราในที่สุดก็ลงมาจากวิหารเทพและเดินไปหาถังซานถังซานเห็นเทพสมุทรและเทพอสุรากำลังเดินเข้ามาหาเขาเขาจึงรีบคุกเข่าลงท่านเทพสมุทร ท่านเทพอสุราถังซานคารวะอาจารย์ทั้งสอง ถังซานเป็นผู้สืบทอดของเทพอสุราและเทพสมุทรและเป็นเรื่องปกติที่เขาจะเคารพทั้งสองคนนี้ ข้าไม่รู้ว่าอาจารย์ทั้งสองมาที่นี่เพื่ออะไร แม้ว่าถังซานจะรู้ดีเกินครึ่งในใจแต่เขาก็ยังอยากฟังอาจารย์ทั้งสองบอกเล่าด้วยตัวของพวกเขา พวกเรามาที่นี่เพื่อล่าเมล็ดพันธุ์ปีศาจเทพสมุทรกล่าวอย่างจริงจัง เมื่อได้ยินข่าวนี้ถังซานรู้ว่าเหล่าทวยเทพทั้งหมดมาหาที่นี่เพื่อพี่ชายของพวกเขาในอดีตถ้าพูดตามตรงเขาอิจฉาพี่ชายของเขาไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามพี่ชายคือที่สุดสำหรับเขาและเขาก็ด้อยกว่าพี่ชายในทุกๆเรื่องแต่ตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าแรงกดดันที่พี่ชายเสี่ยวโจกำลังเผชิญอยู่นั้นจะเปรียบเทียบได้กับแรงกดดันที่เขาเคยเผชิญก่อนที่เขาจะเป็นเทพเจ้าหรือว่าแม้แต่หลังที่เขาจะเป็นเทพเจ้าได้หรือไม่
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ